สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้พาน้องอเล็กซานเดอร์มาหาหมอค่ะ เจาะเลือดเสร็จแล้วค่ะ นอนหลับแล้วค่ะ คุณค่ะ เห็นบ่คะ แสง น้องอลิซาก็ไปโรงเรียนค่ะ คุณครูโทรมาบอกว่าฮากค่ะ สงสัยสิกินหลาย มาเอาผลเลือดค่ะ บ่รู้ว่าผลเลือดสิออกมาปกติหรือว่าจั่งใดอีกค่ะ เพราะว่าบ่ทันได้หายดีเลยค่ะ เป็นตั้งแต่วันที่ 8 นะคะ ถ้าวันที่ 8 เดือนหน้านี่ก็ครบ 1 เดือนพอดีค่ะ หมอบอกว่าเป็นไวรัสติดเชื้อค่ะ ติดเชื้อปอดกับตับกับม้ามอะค่ะ ติดเชื้อไวรัส ก็ตอนนี้ก็อาการก็ดีขึ้นแล้วค่ะ บ่ได้นอนโรงพยาบาลแล้วค่ะ เฮ้ย เมื่อยเนาะ <laughs> เห็นลูกเป็นแล้วสงสารลูกเนาะจ้ะ คนเป็นแม่ก็อยากเป็นแทนเนาะ บ่หายจักเทื่อค่ะ แฟนกำลังเข้าไปเอาผลเลือดอยู่ค่ะ นั่งท่าในรถ หนาวค่ะ อากาศมื้อนี้ อากาศก็บ่ค่อยหนาวปานใด แต่ก็หนาวค่ะ เพราะว่าบ่มักความเย็นเนาะ ก็ประมาณ 20 องศานะจ๊ะ ใส่เสื้อแขนยาว นั่งท่า เดี๋ยวสิได้ไปเข้าสวนค่ะ เข้าสวนเก็บอันพริกหวาน มันเริ่มสุกหมดแล้วค่ะ ถ้าบ่เก็บเดี๋ยวอันนกกับแมงมันสิเอาไปกินหมดก่อนค่ะ เดี๋ยวสิได้ไปอันจ่ายตลาดค่ะ ไปซื้อของ ไปเบิ่งผัก เบิ่งอันเครื่องปรุง ค่ะ ผักชีลาวก็สิปลูกไว้ มันก็เริ่มแก่หมดแล้วเนาะค่ะ ก็สิไปซื้อเอาต้นอ่อนๆ มาไว้ถ้าเฮ็ดใส่ยำขนมเส้น ไว้กินกับตำบักหุ่ง บ่มีบักหุ่งตำหรอกค่ะ ตำบักถั่ว น่าสิเป็นบักถั่วกับบักแตงหรอกค่ะ ว่าไงคะ หน้าไข่อึ้งลึงอยู่ค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ เดี๋ยวไปแถวตลาด เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งค่ะ ว่าอันตลาดที่บ่อนในเมืองบ้านสวนนะคะ มันเป็นแบบใดค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย